ฉ่อยชิว โคนไอศครีมที่เกิดขึ้นจากการอยากกินไอติมแค่ก้อนเดียว เคยสงสัยไหมว่าทำไมแต่ละโคนเนี่ยอร่อยไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละร้านเนี่ยเขาทำโคนไอศครีมเองจริงไหม ไปฟัง ย้อนไปในปี พ.ศ. 2525 ขอแนะนำให้รู้จักคุณสุริยะ ชนะธุรการนนท์ และในช่วงวันหยุดเทศกาล คุณสุริยะได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัด และได้แวะกินไอศครีมกะทิ แต่แล้วเขากลับพบว่ามีแต่แบบถ้วยเหรอ ด้วยความที่คุณสุริยะเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตและคิดต่อยอด เขาคิดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ตักใส่เพียงก้อนเดียวนะ พูดง่ายๆว่าอยากกินแค่ก้อนเดียวอะใส่อะไรได้บ้าง เมื่อกลับมาถึงบ้าน คุณสุริยะไม่รอช้า บวกกับที่เขาเนี่ยจบวิศวะเครื่องกล จึงตัดสินใจประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องทำโคนไอศครีม พอทำสำเร็จก็ส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้า ร้านไอศครีมกะทิสดแถวซอยสุขสวัสดิ์ 26 เพราะบ้านเขาอยู่แถวนั้น พร้อมตั้งชื่อบริษัทว่าฉ่อยชิว โดยที่มาของชื่อฉ่อยชิวนั้นได้มาจากชื่อของโรงกลึงของคุณพ่อคุณสุริยะ ซึ่งฉ่อยชิวเนี่ยแปลว่าฤดูใบไม้ผลิ 1,000 ครั้ง เมื่อทำแล้วเสียงตอบรับดี ปัญหาที่ตามมาก็คือควบคุมคุณภาพไม่ได้ ทำเยอะอะไรๆก็ไม่เหมือนเดิม คุณสุริยะเนี่ยติดอยู่กับปัญหานี้นานถึง 10 ปีเลยทีเดียว ที่สำคัญเริ่มมีคู่แข่งทางการค้า จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อคุณสุริยะมีโอกาสเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศ และพบกับเครื่องจักรที่ทันสมัยกว่า คุณภาพดีกว่า และผลิตในปริมาณที่มากกว่า ซื้อกลับไทยสิครับ รออะไรล่ะ พอกลับมาถึงก็ย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรี เพื่อรองรับการผลิตและการเติบโตของบริษัท เมื่อมาตรฐานคงที่ ความไว้ใจก็ตามมา ลูกค้าแบรนด์ต่างชาติก็พาเหรดมาต่อคิวใช้บริการ อาทิเช่น วอล KFC McDonald's Swensen's Dairy Queen และ Burger King ทีนี้ท่านผู้กินเนี่ยถึงบางอ้อหรือยังครับ ว่าทำไมโคนไอศครีมของแบรนด์เหล่านี้ถึงอร่อยเหมือนกัน เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว